สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมระบบสารสนเทศทางการศึกษา Q-info ให้กับคุณครูนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการกรอกข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ ถ้าใครไม่มี Google Chrome อาจจะใช้ Internet Explorer หรือว่า Firefox ก็ได้นะคะ แต่ขอแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะคะ คลิกเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อเว็บ qinfo qinfo.co อันนี้ชื่อเว็บนะคะ ชื่อเว็บ qinfo.co นะจากนั้นกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งค่ะ ระบบก็จะพาเราเข้าสู่หน้าเว็บของโปรแกรม Q-info นะคะ คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นกรอก username password username กับ password ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาฝึกสอน ให้ใช้ username กับ password ของคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ password แล้วก็คลิกปุ่มลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ระบบก็จะพาเรามาสู่หน้าต่างของคุณครูผู้ใช้นะคะหน้าต่างของคุณครูผู้สอนนะคะ หน้าต่างในส่วนของหน้าต่างของครูผู้สอนนะคะ ก็จะแจ้งรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีชื่อคุณครูที่เป็นเจ้าของปรากฏอยู่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็แจ้งว่าเป็นปีการศึกษา 64 ภาคเรียนที่ 1 ในส่วนของโปรแกรมนี้นะคะจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วน ด้านขวามือนะคะ ตรงนี้คือเมนูหลัก ตรงนี้นะเมนูหลัก ซ้ายมือ ส่วนนี้นะคะ ที ส่วนนี้จะเป็นเมนูหลักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูย่อยของเมนูหลักอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะคะ เมนูหลักข้อที่ 1 ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะคะคุณครูไม่ต้องทำแต่เอาไว้ดูข้อมูลเฉยๆนะคะเราสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้ อย่างข้อ 1.1 ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตารางสอนของคุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนที่คุณครูเป็นครูประจำชั้นอยู่นะคะ จะมีชื่อนักเรียนขึ้นมาให้ ข้อมูลวิชาการก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับปฏิทินการเปิดภาคเรียนปิดภาคเรียน ข้อมูลครูประจำชั้น ข้อมูลจำนวนนักเรียน ข้อมูลวิชาเรียนนะคะเราสามารถคลิกดูข้อมูลได้ อันนี้คือส่วนของการตรวจสอบข้อมูลนะคะ เมนูที่ 2 แบบบันทึกข้อมูล ข้อนี้คือส่วนที่เราจะต้องทำนะคะ มีทั้งหมด 4 เมนูหลักนะ แล้วแต่ละเมนูก็จะมีเมนูย่อยอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูเมนูที่ 1 เมนูเข้าเรียนรายวัน เมนูนี้เอาไว้เช็คชื่อนักเรียนที่เราเป็นครูประจำชั้นอยู่ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ คลิกที่ชั้นเรียน ก็จะมีห้อง มีชั้น ที่เราเป็นครูประจำชั้น มีห้อง ที่เราเป็นครูประจำชั้นอยู่ แล้วก็จะมีชื่อนักเรียนให้เราเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็มีหน้าที่แค่เช็คชื่อให้เขา ถ้าคนไหนมา ถ้าวันไหนนักเรียนมาครบก็ติ๊กถูก ที่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ ถ้ามีคนขาดคุณครูก็ติ๊กที่ลูกศรเล็กๆ แล้วก็เลือกขาดลาป่วยสาย ถ้าขาดเช่นสมมติเด็กคนนี้ขาด1ครั้งนะระบบจะนับให้ว่า เวลาเรียนทั้งหมด 21 วันขาด 1 ครั้งแบบนี้นะคะ เมื่อเช็คเสร็จก็คลิกปุ่มบันทึก ถ้าไม่บันทึกข้อมูลที่เราเช็คเอาไว้ก็จะหายไปนะคะ ถ้าเราต้องการแก้ก็ กลับมาคลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็ลบทิ้งนะคะ แล้วก็คลิกที่ว่าง 1 ครั้ง ที่ว่าง 1 ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็บันทึกใหม่ อันนี้คือส่วนของการเช็คชื่อของคุณครูประจำชั้นนะคะ ส่วนที่ 2 ข้อ 2.2 ปพ.5 อันนี้คือส่วนของการกรอกข้อมูล เวลาเรียน คะแนนเก็บ คะแนนสอบกลางภาค คะแนนกลางภาคของนักเรียนนะคะ เมนูนี้เหมือนสมุดปพ.5 ของเราเพียงแต่เรานำมาไว้ บนระบบออนไลน์นะคะ ข้อ 2.2 จะมีเมนูย่อยทั้งหมด 9 ข้อนะคะแต่ที่เราจะต้องทำคือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 และข้อ 7 ส่วนข้อ 8 กับข้อ 9 ข้อ 8 เนี่ยก็คือถ้าเราทำครบทุกข้อตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 7 ข้อ 8 จะเป็นแบบสรุปให้เรา ส่วนข้อ 9 คือแก้เกรดในกรณีที่เด็กติดศูนย์ติดรอย้อนหลังนะคะ เรามาดูเมนูที่ 1 การลงทะเบียนนักเรียนวิชาเพิ่มเติม เมนูนี้ก็คือ เอาไว้ใช้สำหรับคุณครูผู้สอนที่สอนวิชาเพิ่มเติมด้วย ถ้าสอนวิชาเพิ่มเติมจะยังไม่มีรายชื่อเด็กปรากฏในรายวิชาของเรา คุณครูจะต้องมาทำการลงทะเบียนให้กับเด็กก็คือเลือกเด็กที่เราสอนเข้าไปในวิชาของเราที่เมนูนี้นะคะ เมื่อคลิกที่เมนูลงทะเบียนนักเรียน ขวามือก็จะปรากฏเมนูย่อยขึ้นมาให้ เราก็คลิกเลือกชั้นเรียนที่เราสอนวิชาเพิ่มเติมนะอย่างเช่น คอมพิวเตอร์มีเพิ่มเติมอยู่2 ม.คือม.1 กับม.2 นะคะ ก็เลือกม.1 เลือกห้อง ถ้าเราสอนทั้ง2ห้องก็ต้องทำลงทะเบียนทีละห้องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะปรากฏรายชื่อเด็ก การลงทะเบียนก็คือคลิกถ้าเด็กเรียนแบบบังคับเรียนทั้งห้อง เราก็คลิกเลือกปุ่มสีฟ้าในครั้งเดียว ชื่อเด็กก็จะมาทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ จะต้องเลือกวิชาก่อนนะคะ ขวามือตรงนี้ เมื่อเลือกชั้น เลือกห้องเสร็จแล้วให้มาเลือกกลุ่มวิชาทางด้านขวามือตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกคลิก ตัวนี้ ระบบก็จะนำชื่อเด็กทั้งหมดมาทางขวามือแล้วค่อยกดปุ่มบันทึกตรงนี้นะคะ ต้องบันทึกด้วยนะคะ ถ้าไม่บันทึกข้อมูลที่เราลงทะเบียนให้ก็จะหายไป แต่ถ้า เราไม่ได้เลือกเด็กทั้งหมด คือมีแค่เด็กบางคนที่เรียนของเรา เราก็สามารถคลิกทีละคนได้แบบนี้นะคะ เด็กก็จะถูกย้ายไปขวามือ แล้วเราก็กดปุ่มบันทึก อันนี้คือห้องที่1 แล้วถ้าห้องที่2ล่ะ บันทึกทีละห้องนะคะ ถ้าเลือกทีละ คือเด็กไม่ได้เลือกเรียนทั้งหมด เราใช้วิธีเลือกเด็กทีละ1คน 1ห้องเลือกเสร็จต้องกดปุ่มบันทึก1ครั้ง แล้วค่อยมาเลือกห้องที่2แล้วก็ย้ายเด็กไปเป็นห้องที่2แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ อันนี้คือวิธีการเลือก ลงทะเบียนวิชาเพิ่มเติมให้กับเด็กที่เราสอนนะคะ ต่อไปเมนูต่อไปคือเมนูโครงสร้างรายวิชา เมนูนี้ก่อนจะทำให้ข้ามมาทำที่เมนูอัตราส่วนคะแนนก่อนนะคะ ตามระบบเนี่ยเขาเรียงโครงสร้างรายวิชาให้ก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราจะกำหนดโครงสร้างรายวิชาตรงนี้ ถ้าจะให้ง่ายให้มากำหนดอัตราส่วนคะแนนก่อนตรงนี้นะ นะคะคลิกเข้าไปที่อัตราส่วนคะแนน ตรงส่วนของอัตราส่วนคะแนนเนี่ยจะเป็นการกำหนดเกณฑ์การให้คะแนนเกณฑ์การตัดสินคะแนน คะแนนตั้งแต่ คะแนนเก็บก่อนกลางภาคคะแนนกลางภาคคะแนนหลังกลางภาคแล้วก็คะแนนปลายภาคนะถ้าเป็นวิชาพื้นฐานพวกภาษาไทยคณิตวิทย์ภาษาอังกฤษสังคม พวกนี้นะจะเน้น ด้านวิชาการ เกณฑ์การเก็บคะแนนจะอยู่ที่ 70-30 ตรงนี้นะคะ 70-30 อันนี้นะคะ 70-30 แต่ถ้าเป็นรายวิชาที่เน้นการวัดผล ในส่วนของการปฏิบัติทักษะการฝึกปฏิบัติเกณฑ์การให้คะแนนตรงนี้ ก็จะเป็น 80-20 นะคะ เรามาดูส่วนที่เราจะต้องกรอกนะ ส่วนที่เราจะต้องกรอกก็คือช่องแรกเลยคะแนนเก็บ ตรงนี้นะคะคะแนนเก็บตรงนี้ในวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเป็นวิชาพื้นฐานคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะก็จะเก็บ 70-30 เหมือนกันคะแนนเก็บ50ตรงนี้คืออะไรคะแนนเก็บ50ตรงนี้ก็คือเป็นคะแนนเก็บก่อนสอบกลางภาค25คะแนนหลังสอบกลางภาคอีก25คะแนนรวมเป็น50คะแนนแล้วก็แบ่งเป็นสอบกลางภาคอีก20คะแนนตรงนี้นะรวมแล้วได้70คะแนนก็คือตรงกับ คะแนนส่วนนี้นะคะส่วนปลายภาคคะแนนปลายภาคก็คือ30คะแนนตรงนี้นะคะ ก็จะตรงกับ เกณฑ์ การกำหนดคะแนนของเราตรงนี้นะรวมแล้วทั้ง3ส่วนได้100คะแนน นะแต่ถ้าเป็น วิชา ที่เน้นการฝึกปฏิบัติถ้าตรงนี้ส่วนคะแนนตรงนี้เป็น80เกณฑ์การเก็บคะแนนเก็บกับกลางภาคตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปก็แล้วแต่คุณครูผู้สอนว่าคะแนนเก็บ ก่อนกลางภาคหลังกลางภาคอาจจะเก็บเป็น 30-30 เพื่อให้ได้60แล้วก็สอบกลางภาคเป็น20อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูผู้สอนนะคะอันนี้คือวิธีการกำหนด อัตราส่วนคะแนนนะส่วนคุณลักษณะอันพึงประสงค์แล้วก็ อ่านคิดวิเคราะห์เขียนตรงนี้ไม่ต้องกำหนดนะคะปล่อยว่างเอาไว้เมื่อเรากำหนดเกณฑ์การให้คะแนนเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึกนะคะกดปุ่มบันทึกตรงนี้ข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะเมื่อเรากดปุ่มบันทึกระบบก็จะบอกเราว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะกดตกลง จากนั้นเราค่อยกลับขึ้นไปกำหนดโครงสร้างรายวิชาตรงนี้นะคะ โครงสร้างรายวิชาตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่เรา จะไปต่อที่ส่วนของกำหนดโครงสร้างรายวิชานี่นะคะ ให้ ลองดูที่เมนู จะให้ดูที่เมนูประเมินตัวชี้วัดก่อนนะคะเพราะ2ตัวนี้มันจะเชื่อมโยงถึงกัน เมนูประเมินตัวชี้วัดตรงนี้ เราจะเข้าไปทำงานได้จะเข้าไปกรอกคะแนนได้ เราจะต้องกำหนดโครงสร้างรายวิชาให้เรียบร้อยก่อน ถ้าคุณครูไม่กำหนดโครงสร้างรายวิชา การประเมินตัวชี้วัดตรงนี้ ช่องกรอกคะแนน จะไม่มีคะแนนจะไม่ปรากฏให้เรากรอกนะคะจะกรอกไม่ได้นะคะส่วนนี้นะคะส่วนนี้ จะไม่มีช่องให้เรากรอกนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ เรา จะมาใช้งานเมนูประเมินตัวชี้วัดซึ่งเป็นเมนูที่ใช้ในการกรอกคะแนนต่างๆคะแนนเก็บก่อนกลางภาค คะแนนเก็บหลังกลางภาค แล้วก็คะแนนสอบ กลางภาคปลายภาคนะคะ ตรงนี้ เราจะกรอกได้เราจะต้อง ทำเมนูโครงสร้างรายวิชาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูโครงสร้างรายวิชานะในเมนูโครงสร้างรายวิชามีอะไรบ้างนะคะ ในเมนูโครงสร้างรายวิชาจะมีทุกรายวิชาที่คุณครูผู้สอนรับผิดชอบสอนอยู่นะคะ ระบบงานทะเบียนวัดผลจะลงทะเบียนเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคุณครูจะต้องมากำหนดโครงสร้างรายวิชาทีละวิชา นะคะที่คุณครูสอนอยู่ เมื่อเราคลิกที่รายวิชาที่เราสอนแต่ละห้องแต่ละชั้นนะคะ ถ้าคุณครู ยังไม่เคยทำเลยนะคะ มันจะมีเมนูให้สามารถคัดลอกโครงสร้างรายวิชาพวกหน่วยการเรียนมาตรฐานตัวชี้วัดชั่วโมงคะแนนภาระงาน จาก ปีการศึกษาที่ผ่านมาขึ้นมาใช้ได้แล้วเราก็มาปรับแก้เอาให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ พอดีอันเนี้ยวิชาเนี้ยทำเอาไว้แล้วมันก็เลยไม่มีเมนูการคัดลอกรายวิชาขึ้นมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันนะ เมื่อเรากำหนดที่เมื่อเราคลิกเมนูโครงสร้างรายวิชาแล้วเลือกห้อง นะเลือกห้องแล้วเราก็จะ ปรากฏตารางการกำหนดหน่วยการเรียนรู้กำหนดมาตรฐานตัวชี้วัดชั่วโมงคะแนนขึ้นมาให้นะถ้าเราคัดลอกมาจากปีการศึกษาที่แล้วเราก็มาปรับแก้ให้เป็นปัจจุบันนะคะอาจจะเปลี่ยนชื่อหน่วยการเรียนรู้ของปีที่แล้วชื่อหน่วยนี้ปีนี้อยากเปลี่ยนชื่อหน่วยก็สามารถทำได้นะคะโดยการดับเบิลคลิกแล้วก็ลบดับเบิลคลิกในช่องนะคะแล้วก็ลบเปลี่ยนชื่อ ลบนะอาจจะเป็น สมมติเป็นเทคโนโลยี ที่ฉันชอบ นะเปลี่ยนมาตรฐานตัวชี้วัดมาตรฐานตัวชี้วัดตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดนี้นะเราก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นตัวอื่น คลิกเลือกนะคะ ตัวชี้วัดอาจจะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวชี้วัด เป็นตัวชี้อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวชี้วัดที่2แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้เวลาสอนเพิ่มขึ้นเป็น 4 ชั่วโมงอย่างนี้นะคะคะแนนอยากได้สัก 10 คะแนน วิธีแก้ก็คือดับเบิลคลิกในช่องนะคะก็ลบออก พิมพ์ใหม่เข้าไป อาจจะเพิ่มวิธีการประเมินเป็น แบบฝึกหัด ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็แก้ไปให้ครบนะคะหรือถ้าใครไม่แก้เอาแบบนี้แหละของเขาดีแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือส่วนของหน่วยการเรียนรู้มาตรฐานตัวชี้วัดนะคะเรากำหนดลงไป มาตรฐานตัวชี้วัดตรงนี้ก็อ้างอิงจากหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนะคะถ้าเป็นวิชาพื้นฐานแต่ถ้าเป็นวิชาเพิ่มเติมจะไม่มีมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะจะเป็นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังตรงนี้ไม่ต้องทำนะคะ ต่อไปชั่วโมงที่สอนตรงนี้จะสัมพันธ์กับจำนวนชั่วโมงที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเป็นรายวิชาที่เรียน 1 สัปดาห์ต่อชั่วโมง ทั้งภาคเรียนตรงนี้จะเป็น 20 ชั่วโมงนะคะ 20 ชั่วโมงอันนี้เมื่อกี้เพิ่มไปมันเกินมาเราจะต้องไปปรับให้มันได้แค่ 20 ชั่วโมงนะคะอาจจะลดสมมติลดเป็นตรงนี้เหลือ 2 ชั่วโมง นะคะ แต่ถ้า วิชาไหนที่เรียน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนนี้รวมแล้วจะต้องตรงเมนูตรงนี้นะคะรวมแล้วจะต้องได้ 40 ชั่วโมงนะถ้าวิชาไหนเรียน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตรงนี้เมนูตรงนี้จะเป็น 60 ชั่วโมงนะคะถ้าเรียน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ชั่วโมงรวมตรงนี้จะเป็น 80 ชั่วโมงนะแล้วแต่ละวิชานะคะ ส่วนคะแนนตรงนี้คะแนนรวมตรงนี้มาจากส่วนของช่องคะแนนที่เราแบ่งย่อยตรงนี้นะคะ ที่เราแบ่งย่อยตรงนี้ เป็นคะแนนรวมตรงนี้นะคะ ตรงนี้รวมแล้ว อันนี้มันเกินมาเป็น55เห็นไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ปรับแก้ตรงนี้เป็น10คะแนน55ตรงนี้นะคะ เมื่อมันเกิน50คะแนนรวมตรงนี้ก็คือคะแนนเก็บตามที่เรากำหนดไว้ในเกณฑ์การกำหนดอัตราส่วนคะแนนนะคะเรากำหนดคะแนนเก็บเป็นคะแนน50คะแนน คะแนนเก็บตรงนี้ก็คือคะแนน เก็บก่อนสอบกลางภาคแล้วก็คะแนนเก็บหลังสอบกลางภาคจะต้อง ตรงกันกับ จะต้องตรง กับ เมนู การกำหนดอัตราส่วนคะแนนตรงนี้นะคะ เกินได้ไหม ระบบบวกให้ค่ะเกินได้ขาดได้ไหมระบบบวกให้ขาดได้ค่ะแต่เวลาประมวลผลตัดสินผลการเรียนเกรดนักเรียนจะผิดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากำหนดไว้ที่อัตราส่วนคะแนนเป็นคะแนนเก็บเท่าไหร่ รวมคะแนนส่วนย่อยตรงนี้นะคะ จะต้องตรงกันกับ อัตราส่วนคะแนนส่วนที่เป็นคะแนนเก็บของเราจะต้องเท่ากันนะคะ ต่อไปช่องภาระงานภาระงานตรงนี้ก็คือแล้วแต่คุณครูผู้สอน จะกำหนดว่าเราต้องการที่จะเก็บคะแนนในหน่วยนี้ด้วยวิธีไหนอาจจะเป็นแบบฝึกหัดใบงาน mind map ผังความคิดได้หมดเลยนะคะแล้วแต่คุณครูนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วทำแบบนี้ค่ะจนครบทุกวิชา ที่เราสอนนะคะ เมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปดูในแบบประเมินตัวชี้วัด เมนูที่7นะเมื่อเรากำหนดครบทุกวิชาแล้วนะคะ ประเมินตัวชี้วัดก็คือเมนูสำหรับให้เรากรอกคะแนน ช่องที่ให้เรากรอกคะแนนเก็บจะปรากฏให้เรานะ5 5 5 15ของคอมพิวเตอร์จะเก็บก่อนกลางภาค25คะแนน นะ25คะแนนอันนี้ได้ละ15มันจะมาอยู่อีกคอลัมน์หนึ่งตรงนี้นะคะ อีก15ตรงนี้อีก10เป็น20แล้วก็อีก5อันนี้จะเป็นคะแนนเก็บก่อนกลางภาค แล้วอีก10ช่องนี้อีก10แล้วก็คอลัมน์ที่7ถึง9อีก10ก็จะเป็นคะแนนเก็บหลังกลางภาคนะคะ แล้วก็คอลัมน์ถัดมาถัดมานะคะตรงนี้คะแนนสอบและคุณลักษณะ อันนี้ก็คือเอาไว้กรอกคะแนนสอบกลางภาคแล้วก็คะแนนปลายภาคนะคะ มันจะสังเกตว่าจะมีช่องแก้ตัวด้วยก็คือเอาไว้สำหรับกรอกสำหรับนักเรียนที่สอบครั้งแรกแล้วไม่ผ่านแล้วก็ไปสอบแก้ตัวกลางภาคได้เท่าไหร่ก็มากรอกช่องนี้นะปลายภาคก็เหมือนกันนะ ถ้าสอบปลายภาคไม่ผ่านนักเรียนมาแก้ตัวได้คะแนนผ่านแล้วก็มากรอกช่องนี้นะคะอันนี้คือส่วนของการกรอกคะแนน ในเมนูประเมินตัวชี้วัด ซึ่งเชื่อมโยงกับการกำหนดโครงสร้างรายวิชา คุณครูบางท่านสงสัยว่า ทำไม มาที่ประเมินตัวชี้วัดแล้วมันไม่มีช่องคะแนนให้กรอก นั่นแสดงว่าคุณครูยังไม่ได้กำหนดโครงสร้างรายวิชานะคะจะต้องกลับไปกำหนดโครงสร้างรายวิชาให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมีเมนูการกรอกคะแนนในส่วนของการประเมินตัวชี้วัดให้คุณครูสามารถกรอกได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเมนูถัดมาที่เราจะต้องทำนะคุณครูจะต้องทำก็คือเมนูบันทึกเวลาเรียนตรงนี้นะคะ บันทึกเวลาเรียนอันนี้ต่างจากเมนูเข้าเรียนรายวันนะเมนูเข้าเรียนรายวันนี่คือคุณครูประจำชั้นเช็คชื่อเด็กนักเรียนที่เรารับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นอยู่ ส่วนเมนูบันทึกเวลาเรียนอันนี้คือใช้ในการเช็คเวลาเรียนของนักเรียนในรายชั่วโมงที่เราสอนนะคะ อันนี้ ก็จะมีชดเชยให้ด้วย สมมุติเรานัดเด็กมาเรียนชดเชยวันเสาร์ก็สามารถเช็คได้นะคะเมนูคอลัมน์นี้วันเดือนปีมันจะปรับไปให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าเราเข้าสอนชั่วโมงนี้มาครบเราก็ติ๊ก ถ้ามีขาดด้วยเราก็ติ๊กที่ลูกศร การทำงานเหมือนกันกับการเข้าเรียนรายวันนะคะ ต่อไปเมนูอ่านคิดวิเคราะห์เขียนอ้อลืมไปว่าถ้าติ๊กแล้วอย่าลืมกดปุ่มบันทึกนะคะ ถ้าไม่บันทึกเมนูที่ข้อมูลที่เราติ๊กไว้ก็จะหายไปเลยนะคะต่อไปเมนูอ่านคิดวิเคราะห์เขียน อันนี้เอาไว้ใช้เอาไว้ทำหลังจากตัดสินผลการเรียนแล้ว หลังจากสอบปลายภาคแล้วนะคะ ค่อยมาทำเมนูนี้นะคะก็จะมีเมนูอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนี่ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะเวลาคลิกก็เวลาทำก็คลิกที่ลูกศรเล็กๆ ก็จะมีเกณฑ์การตัดสินให้ 0 1 2 3 0 คือไม่ผ่านนะ1คือผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำผ่านเกณฑ์การประเมิน 2 คือดี 3 คือดีเยี่ยมนะคะ ขอแนะนำว่าเมนูนี้นะคะไม่ควรให้เด็กได้0นะคะไม่ควรให้เด็กได้0นะคะ อย่างต่ำก็ควรจะได้1นะคะและอีกข้อหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือ การประเมินขอให้ประเมินตามความเป็นจริง ไม่ควรประเมินเด็กทุกคนได้ผลการเรียนเท่ากันทั้งหมด เช่น ทุกคนห้องนี้ได้2หมดเลย ทุกคนห้องนี้ได้3หมดเลยนะซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะควรจะมีเด็กแต่ละคนจะต้องได้ผลการประเมินที่แตกต่างกันไปนะเมื่อเราเช็คครบทั้ง 5 ข้อแล้ว ระบบก็จะตัดสินผลการเรียนให้เราตัดสินผลการประเมินให้เราเลยนะคะ ในแต่ละข้อตรงนี้ อันนี้เอาไว้ทำตอนสอบปลายภาคเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกเรียบร้อยก็กดปุ่มบันทึกนะคะ อีกเมนูหนึ่งคือเมนูคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อันนี้จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะเกณฑ์การประเมินก็เหมือนกันกับอ่านคิดวิเคราะห์นะแล้วก็วิธีการประเมินก็ควรจะประเมินนักเรียนตามความเป็นจริง นักเรียนไม่ควรได้ผลการเรียนที่เท่ากันทั้งหมดทั้งห้องนะคะอันนี้ทำแบบนี้ค่ะ ทุกห้องทุกชั้นที่เราสอนนะแล้วก็บันทึกข้างล่างตรงนี้นะคะ อันนี้คือการประเมินคุณลักษณะกับอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะคะ ต่อไป อันนี้เมนูประเมินตัวชี้วัดเมื่อกี้พูดแล้วนะคะ สรุปผลการเรียน เมนูสรุปผลการเรียน เมนูสรุปผลการเรียนก็คือหลังจากที่เรากรอกคะแนนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งคะแนนประเมินตัวชี้วัด คะแนนอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คะแนนคุณลักษณะ สุดท้ายแล้วสรุปผลการเรียนตรงนี้จะปรากฏคะแนนให้เราพร้อมกับผลการเรียนที่นักเรียนได้นะคะ ตรงนี้ เมนูสุดท้ายแก้เกรดย้อนหลัง อันนี้เอาไว้สำหรับปรับเกรดให้กับนักเรียนที่ ตกแล้วเข้ามาขอซ่อมนะคะ อันนี้เมนูนี้นะคะ ยังไม่ต้องทำเหมือนกัน เอาไว้ทำสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้งานคร่าวๆของระบบ Q-info นะคะ ถ้าคุณครูสงสัยหรือมีปัญหาส่วนไหนก็สอบถามส่วนตัวมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคุณครูจะสามารถนำไปใช้ในการใช้งานระบบ Q-info ได้อย่าง ถูกต้องนะคะ แล้วก็เรียบร้อยสามารถ ตัดสินผลการเรียนของนักเรียนได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ